ดอกเบี้ยเก็บคะแนนไม่เกินจริงครับ ไปดูข้อนี้กัน เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์1-2นะครับ ข้อที่ 99 แล้วนะครับ บทดอกเบี้ยนั่นเองเนาะเป็นบทประยุกต์ของลำดับและอนุกรมนะครับไปอันนี้เป็นแนวนะครับของคณิต 2 นั่นเองเนาะหยิบยื่นมาจากข้อสอบโอเด็ดปี 65 นะครับไปดูกันดิ เขาบอกว่านะครับนาวาเนี่ยเปิดบัญชีนะครับฝากเงินเนี่ยด้วยเงินต้นทุนครับ 10,000 บาทนะครับและไม่มีการฝากหรือการถอนเลยนะครับในช่วง 5 ปีนะครับเมื่อครบเวลาดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่านาวาเนี่ยนะครับมีเงินในบัญชีทั้งสิ้นเลยครับ 15,000 บาทนะครับถ้าธนาคารคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกคนจ๋าคิดทบต้นเลยนะทุก 3 เดือนอ่ะคำถามต่อมาคือคิดทบต้นทุก 3 เดือนแสดงว่า 1 ปีคิดกี่รอบครับ1 ปีคิด 4 รอบไม่ใช่ 3 รอบนะแสดงว่า 1 ปีคิด 4 รอบในที่นี้ K เป็น 4 ป่ะ K คือจำนวนครั้งที่คิดดอกเบี้ยใน 1 ปีใช่ไหมครับอันนี้ต่อเนื่องจากคลิปดอกเบี้ยข้อที่ 98 นะครับอ่ะที่เขาถามอะไรครับเขาถามว่าอัตราดอกเบี้ยต่อปีเท่ากับเท่าไหร่หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ทุนครับเวลาที่เราหาดอกเบี้ยเนี่ยนะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทุกคนจ๋า มันจะให้เป็น i เปอร์เซ็นต์มาถูกไหมครับ i เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือ i ส่วนร้อยซึ่ง i ส่วนร้อยเนี่ยมันก็คือ r งั้นในที่นี้เขาต้องการอะไรทุกคนจ๋าเขาต้องการ i เราต้องการ i เราก็ต้องเอาอะไรเอาร้อยขึ้นไปคูณ r จริงไม่จริงนะครับเอาร้อยขึ้นไปคูณ r ครับ หา r ได้แล้วก็เอาร้อยไปคูณก็จบก็ได้ i แล้วครับเพราะหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปครับสิ่งที่โจทย์ให้มาเพิ่มเติมคืออะไรครับเขาบอกว่านะครับฝากเงินด้วยเงินต้น 10,000 บาทแสดงว่า P คือเงินต้นคือ 10,000 แล้วก็ไม่มีการถอนเลยในช่วงเวลา 5 ปี N คือ5ฉะนั้นทุกคนครับจำสูตรที่พี่สอนเราได้ปะมีอยู่สูตรเดียวทุกคนจ๋าจากอะไรจาก S เท่ากับ P นะครับคูณด้วย1นะครับบวก R ส่วน K ยกกำลัง NK นี่ถ้า MK ก็อร่อยสุกี้เล่นอีกแล้ว <laughs> เล่นอีกแล้ว จริงไหมครับ S คือเงินที่โดนดอกเบี้ยคือเงินในอนาคตถูกไหมครับซึ่งเงินในอนาคตเนี่ยเขาต้องการให้มี 15,000 แสดงว่า S คือ 15,000 บาทโอเคไหม P คืออะไรครับ P คือ 11,000 นะครับอ่ะแทนค่า1บวก R R ไม่รู้เราจะหาไง K คือ 4 N คือ 5 ถูกไหมครับจัดไปแบบนี้อ่ะทุนครับถ้าพี่ย้ายข้างพี่จะแก้สมการหาค่า R ถูกไหมครับพี่ย้ายหมื่นไปหาร 15,000 สิ มันก็จะกลายเป็น 15,000 ถูกไหมครับส่วนด้วย 11,000 เดี๋ยวเราตัดศูนย์ได้แล้วใช้แม่ 5 ตัดก็ได้ถูกไหมครับอันนี้ก็เหลือ1นะครับบวกกับ R ส่วน 4 ทั้งหมดกำลัง 20 จริงไม่จริงถ้าใช้นะครับตัดศูนย์แล้วเอาแม่ 5 ตัดเนี่ยมันจะเหลือ3ส่วน2น้องพี่อ่ะ3ส่วน2เท่ากับ1นะครับบวก R ส่วน 4 ทั้งหมดกำลัง 20จ้ะน้องพี่ทีนี้แล้วทำยังไงต่อล่ะครับพี่จ๋า ทำไงต่อถึงตรงนี้ทุกคนจ๋าเราไม่อยากให้มันมีเลขยกกำลังเป็น20เพราะถ้าเกิดเราดูจาก choice เนี่ยมันไม่มีกำลัง20เลยถูกไหมครับแต่มันมีกำลัง1ส่วน20 1ส่วน15เอ๊ะเราเดาได้แล้วงั้นพี่จะจัดการนะครับยกกำลังอะไรครับยกกำลัง1ส่วน20ทั้งสองข้างไปเลย โอเคไหมเพราะอะไรพี่ถึงยกกำลังเท่านี้เพราะถ้าเกิดพี่ยกกำลัง1ส่วน20ดูนะยกกำลัง1ส่วน20เดี๋ยวฝั่งขวา20แต่20หายไง ฉะนั้นฝั่งซ้ายมันจะเหลือ3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง1ส่วน20เท่ากับ1บวก r ส่วน4ย้ายอะไรไปลบครับย้าย1ไปลบเหลือ3ส่วน2กำลัง1ส่วน20ลบ1เท่ากับ r ส่วน4เราก็ย้าย4ไฟขึ้นไปคูณก็เป็น4นะครับคูณกับ3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง1ส่วน20ลบ1เท่ากับ r และอย่างที่พี่บอกครับเราต้องการจะหา i เราจะต้องเอา r ที่เราหาได้ไปคูณ100จบแล้วครับฉะนั้นทุกคนครับสิ่งที่เราอยากได้ i ถ้าเอาไปคูณ100ก็เป็น400ป่ะ400คูณกับ3ส่วน2ทั้งหมดกำลัง1ส่วน20ลบ1ทีนี้เราดูจาก choice พวกเราค่อยๆกวาดสายตาดูตอบ choice ข้อไหนคอมเมนต์มาหน่อยละกันโอเคไหมเห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนครับ คอมเมนต์ที่ช่องทางนั้นแล้วพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับว่าตอบ choice ข้อไหนใครพิมพ์ก็ขอให้เราติดคณะและมหาลัยอันดับเลขนั้นในดวงใจเราแล้วกันโอเคไหมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามพี่ด้วยนะครับและทุกคนครับ ขอขายของนิดนึงตอนช่วงท้ายคลิป ตอนนี้นะครับพี่เปิดคอร์สใหม่ขึ้นมานะครับเป็น Mock Test นะครับ A-Level Dek 69นะครับคณิต1มี3ชุดคณิต2มี3ชุดนะครับเป็นแนวข้อสอบที่เหมือนจริงที่สุดที่พี่แต่งใหม่หมดเลยและที่สำคัญครับถึงแม้จะเป็นคอร์ส Mock Test แต่มันมีคลิปเฉลยละเอียดครบทุกข้อโจทย์คุณภาพทั้ง180ข้อมี3ชุดชุดละ30ข้อก็เป็น90ทั้งคณิต1และคณิต2รวมกันเป็น180ใช่ไหมครับแต่งมาดักทุกแนวที่ออกข้อสอบคณิต1หรือ2นะครับราคา499เท่านั้นต้นครับเป็นไฟล์ PDF นะจ๊ะนะครับเด็กเก่าเหลือ399ถ้าสมัครแพ็คคู่ทั้งคณิต1และคณิต2นะครับ799เด็กเก่าเหลือ699ถ้าสนใจนะครับที่ยังไม่พอถ้าเกิดเราแชร์โพสต์แท็ก story หรือเปิดเป็นสาธารณะได้ส่วนลดอีก100 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าสนใจทักไลน์ไปสมัครกับพี่แอดมินได้เลยครับ TikTok จะแบนไม่มีทักไลน์ทักแอปเขียวแล้วกันเนาะไปสมัครกับพี่แอดมินได้เลยและถ้าใครสนใจอยากเรียนคอร์สตะลุยโจทย์เรียนสดๆแบบจัดเต็มนี่พี่จัดให้แล้วมินิคอร์ส unseen นะครับตะลุยโจทย์คณิตประยุกต์1ทำไมถึงเป็น unseen ครับเพราะโจทย์ทุกข้อไม่ใช่ข้อสอบเก่าแต่งใหม่หมดเลยน้องไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับเรียนทั้งหมด40ชั่วโมงโจทย์ทั้งหมดเกือบ400ข้อนะครับราคา599บาทเด็กเก่าเหลือ499และที่สำคัญครับถ้าเราสมัครพร้อมกับโปร mock เมื่อกี้เป็นโปร unseen นะสมัครคู่กับคณิต1หรือคณิต2นะครับเหลือ899เด็กเก่าเหลือ799โอเคไหมครับและแถมคลิปติวฟรีที่แค่2นาทีเป็น1 part choice ด้วยคุ้มกันนี้ไม่มีอีกแล้วครับ2คนนี้จะช่วยน้องอัพคะแนน A-Level ได้แน่นอนพี่ชัวร์ครับและเจอกันคลิปหน้า